เรื่องที่นิกจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่มีผีออกมาให้คุณเห็นสักตัว แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้คุณหลอนจนถึงกับขนาดที่ว่า คุณหวาดระแวงว่าถ้าหากคุณอยู่ในความเงียบตอนกลางคืนคนเดียว แล้วจู่ๆได้ยินเสียงปรบมือดังขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหน มันอาจจะทำให้คุณหนาวเข้าไปถึงกระดูกสันหลังเลยก็ได้ครับ คลิปในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Clap Clap สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth แล้วก็รายการ Mafung Story อยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยครับ วันเสาร์นี้นะครับ วันที่ 5 ตุลาคมนะครับ เป็นวันที่นิกเนี่ยจะปล่อย MV Star Seed นะครับ หลายคนก็อาจจะฟังเพลงเต็มไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากใน YouTube Music ใน Joox Spotify หรือว่าใน iTunes นะครับ ถ้าใครฟังแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงก็ แอบหวังให้ทุกคนชอบด้วยกันยังไงฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของ MV เนี่ยวันเสาร์ที่ 5 นี้นิกจะปล่อยตัว MV ออกมาให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ เรื่องราวใน MV นี้เนี่ยเป็นความรักที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ทั้งปวงนะครับ และมันก็จะยิ่งตอกย้ำว่าจักรวาลของเราเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอ Star Seed ของนี้นะครับอ่ะเตรียมตัวนะครับรับชมพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ช่วงเช้า 10 โมงเนี่ยนิกปล่อย MV แน่นอนครับ วนกลับมาที่เรื่องราวของคลิปในวันนี้กันบ้างครับผม คลิปในวันนี้เนี่ยนิกได้ไอเดียมาจากน้อง FC คนหนึ่งนะครับ ที่น้องเนี่ยคอมเมนต์ไว้ว่าพี่นิกหนูอยากให้พี่นิกเล่าเรื่อง Clap Clap นิกก็เอ้ย Clap Clap มันคืออะไร ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องราวในเกมสยองขวัญอินดี้เกมหนึ่งมากกว่า แต่สำหรับเรื่องราวของ Clap Clap ในช่อง Nickymouth นะครับนิกก็อยากให้ทุกคนไปฟังเรื่องแปลกๆ ที่เกี่ยวข้องกับคำว่า Clap Clap แล้วก็เรื่องราว Creepypasta สุดหลอนในวันนี้ครับผมอ่ะถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วย เปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับผม แล้วถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วเนี่ยไป Clap Clap กันได้เลยครับ Clap Clap นั้นเป็นเสียงของการปรบมือครับผม แล้วมันก็ถูกใช้เป็นชื่อเกมเกมหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่า Nightmare File Episode Clap Clap ซึ่งเป็นเกมสยองขวัญที่เราเนี่ยผู้เล่นต้องรับบทเป็นคนรับจ้างเฝ้าบ้าน ในบ้านที่ดูเหมือนจะเป็นบ้านธรรมดาหลังหนึ่งครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีระบบอัตโนมัติในการควบคุมระบบไฟฟ้าในบ้าน ด้วยวิธีการปรบมือ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีที่นิยมมากๆเลยครับในยุค 80 แต่ว่าเมื่อตกกลางคืนครับผมในบ้านที่ดูแสนจะธรรมดาหลังนั้นเนี่ยเราที่เฝ้าบ้านอยู่กลับได้ยินเสียงแปลกประหลาดนั่นก็คือเสียง เสียงตบมือที่ดังมาจากในบ้าน เกม Clap Clap นั้นเป็นเกมที่เปิดให้เล่นฟรีใน Steam ครับผมถ้าหากว่าใครที่มีโอกาสได้เล่นแล้ว หรือว่าลองเล่นมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกนิกด้วยนะครับเผื่อนิกเนี่ยจะไปหามาเล่นบ้างครับแวะกลับมาที่สาระกันบ้างนะครับผมพูดถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของการตบมือกันบ้าง การตบมือหรือว่าการปรบมือนั้นมีมาอย่างยาวนานมากครับนานมากจนไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นมาตอนไหน มีบันทึกว่าชาวโรมันโบราณนั้น ให้คนที่มาชุมนุม แสดงออกถึงการเห็นด้วยด้วยวิธีการหลายวิธีมากๆครับ เช่น การดีดนิ้ว แบบนี้นะฮะ การกระทืบเท้า การโบกผ้าปิดหน้า แล้วก็การตบมือครับ เรื่องราวที่น่าสนใจคือทางฝั่งฝรั่งเศสครับเขาก็มีกลุ่มที่รับจ้างปรบมือ ในโรงละครหรือว่าในโรงโอเปร่าเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับนักแสดง การปรบมือนั้นนอกจากจะเป็นการกระตุ้นแล้วก็เป็นการสร้างกำลังใจแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความยินดี การเห็นด้วย การยอมรับ แล้วก็การมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งการตบมือหรือว่าปรบมือนั้นเป็นสัญลักษณ์สากลที่นิยมใช้ทั่วโลกครับ แต่สำหรับ Creepypasta ที่นิกจะเอามาเล่าต่อไปนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแปลกๆกับการตบมือ ซึ่งต้องขอย้ำนิดนึงนะครับว่าเรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยเป็น Creepypasta เท่านั้น เรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ทราบนะครับ คนที่เขียนเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า Anonymous และเรื่องนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Clap Clap เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับหนุ่มสาวคู่รักคู่หนึ่งครับที่ตัดสินใจว่าจะไปเดินเที่ยวป่าแล้วก็ปีนภูเขาด้วยกัน เมื่อทั้งคู่เดินท่องเที่ยวไปในป่าแล้วก็รู้สึกว่าพระอาทิตย์นั้นกำลังจะตกดิน พวกเขารู้ตัวทันทีว่าพวกเขาเนี่ยกำลังหลงทาง ภรรยาเริ่มรู้สึกเป็นกังวลในขณะที่สามีเนี่ยก็ปลอบใจเธอแล้วก็สัญญาว่าจะพาเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ที่ไหน ท้องฟ้าเริ่มมืดภรรยาเนี่ยเริ่มหมดหวัง เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีแม้แต่แผนที่แล้วก็เข็มทิศ เอ๊ะ ไปเดินป่ายังไงถึงไม่มีแผนที่แล้วก็เข็มทิศ ปกติเนี่ยเวลาเราไปเดินป่าเราก็มักจะมีแผนที่หรือว่าอาจจะมีเข็มทิศติดมือไปด้วย และในขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวังนั้น เขาก็เดินไปเจอเข้ากับกระท่อมหลังเก่าๆหลังหนึ่งที่มันตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้า กระท่อมดูเก่าทรุดโทรมหน้าต่างหักพังลงมาหลายบาน กระเบื้องหล่นจากหลังคาสามีเนี่ยพยายามเคาะประตูแต่ว่าก็ไม่มีใครมาเปิดหรือว่าไม่มีใครขานรับ เขาจึงหมุนลูกบิดเปิดประตูเข้าไปอย่างช้าๆ ภายในบ้านนั้นข้างในดูแย่มาก ข้างในแทบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ทุกที่เนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่น แล้วก็อบอวลไปด้วยกลิ่นอับแปลกๆ ผนังมีรอย paint กราฟฟิตี้ที่มีตัวหนังสือสีแดงที่เขียนคำว่า Death หลอนวะคู่รักตกใจมากแล้วก็ยิ่งขนลุกซู่เมื่อฝ่ายชายเอามือไปสัมผัสที่ตัวหนังสือแล้วก็พบว่าสีเนี่ยมันยังไม่แห้ง เอ๊ะนั่นหมายความว่าคำว่า Death เนี่ยมันเพิ่งถูกเขียนขึ้นมาใช่ไหมครับ ทั้งสองหวาดกลัวมากแต่ว่าต้องจำใจที่จะพักอยู่ที่นั่น เพราะว่าทั้งคู่รู้ว่าในป่าด้านนอกตอนกลางคืนนั้นเต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ร้าย พวกเขาได้เดินขึ้นไปที่ด้านบนแล้วก็พบกับที่นอนเก่าๆที่เปื่อยแล้วก็ถูกแมลงกัดกินสองสามีภรรยาเนี่ยพยายามทำความเข้าใจ ทำความคุ้นเคยแล้วก็ล้มตัวลงนอนบนที่นอนนั้นแล้วก็ผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่หลังจากนั้นไม่นานครับเวลาประมาณเที่ยงคืนพวกเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นเหมือนกับว่ามีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆกระท่อมสามีลุกขึ้นไปยืนตรงหน้าต่างแต่ด้านนอกนั้นมืดมิดเกินกว่าที่เขาจะมองเห็นอะไรได้สามีจึงเปิดหน้าต่างออกจนกว้างแล้วก็ตะโกนถามไปว่าใครอยู่ตรงนั้นน่ะแต่กลับเงียบไม่มีเสียงตอบสามีหันหลังกลับแล้วก็เตรียมจะกลับมานอนแต่ว่าภรรยากลับพูดว่าบางทีเนี่ยคนที่คุณถามเขาอาจจะพูดไม่ได้ก็ได้นะสามีนึกขึ้นได้ก็เลยเดินกลับไปที่หน้าต่างแล้วก็ตะโกนออกไปว่า มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าถ้าใช่ตบมือหนึ่งครั้งถ้าไม่ใช่ตบสองครั้ง เอ๊ะถ้าไม่ใช่ตบสองครั้งเขาเงี่ยหูฟังท่ามกลางความมืดมิดของต้นไม้แล้วก็เสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมกลางป่าทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียง สามีหันไปหาภรรยาแล้วก็บอกว่า คุณพูดถูกมีคนอยู่ตรงนั้นสามีโน้มตัวไปตรงขอบหน้าต่างแต่ก็ยังคงมองไม่เห็นอะไรเขาจึงตะโกนถามไปว่า คุณเป็นเจ้าของกระท่อมนี้หรือเปล่า สามีถามต่อไปว่าคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงเป็นผู้หญิง คุณเป็นมนุษย์ใช่ไหม ทั้งคู่ขนลุกขึ้นมาทันทีหนาวเย็นเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง สามีกลั้นใจถามว่า คุณอยู่ที่นั่นคนเดียวหรือเปล่า คุณอยู่กี่คนช่วยตบมือตามจำนวนพวกคุณหน่อยและหลังจากนั้นสามีก็ได้ยินเสียง หูย ขนลุกไหมครับทุกคนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้บอกเลยนะครับว่าจบยังไงแต่ว่าการจบแบบนี้เนี่ยมันทำให้คุณดูรู้สึกแปลกๆรู้สึกขนลุกมากๆเลยนะครับหลอนเสียงปรบมือกันไปเลยทีเดียวแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนี่สงสัยอยู่นิดนึงครับว่าทำไมตอนที่ไปเดินป่าเนี่ยทำไมเขาถึงไม่พกเข็มทิศหรือว่าไม่พกแบบ แผนที่ติดมือไปด้วยพอจะเข้าใจอยู่นะครับว่าในป่าเนี่ยมันไม่น่าจะมีสัญญาณคลื่นโทรศัพท์ใดๆนะครับหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นหรือว่าถูกเล่ามาตั้งแต่สมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีระบบ GPS แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่เอาแผนที่หรือว่าเข็มทิศไปด้วย หรือว่ามันจะเหมือนกับตอนที่นิกเนี่ยเคยไปขึ้นถ้ำภูลังกาไปเที่ยวถ้ำนาคาถ้ำนาคีครับผมซึ่งเขาก็จะมีเส้นทางที่เป็นเส้นทางของการเดินป่าการขึ้นเขาเนี่ยให้นักท่องเที่ยวได้เดินกันแบบว่าเดินตามๆกันขึ้นไปตามทางลึกขึ้นไปบนป่าแล้วก็สูงขึ้นไปบนเขานะครับโอเคตรงนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีแผนที่หรือว่าเข็มทิศ แต่ว่าถ้าหากใครที่หลุดออกไปนอกเส้นทางเนี่ยก็มีโอกาสหลงป่าได้เหมือนกันนะครับใครที่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้คุณหลอนหรือว่าขนลุก หรือ panic กับเสียงปรบมือนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนวันเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่ 5 ตุลานี้เนี่ยนิกจะปล่อย MV Star Seed MV เต็มๆแล้วนะครับ เรื่องราวของคนที่เรียกตัวเองว่า Star Seed จิตวิญญาณของเอเลี่ยนที่มาจุติในร่างของมนุษย์ แล้วดันไปหลงรักกับมนุษย์โลก ความรักของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามได้ใน MV Star Seed ครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงนะครับ ก็ไป search นะฮะ Star Seed นิกกี้นกรหรือว่า Nickymouth Star Seed นะครับ หาฟังได้เลยครับผมทั้งใน Streaming Platform นะครับ หรือว่าใน YouTube Music ครับผม ฝากผลงานนี้ของนิกด้วยครับ และพบกับเรื่องราวสยองขวัญนะครับ เรื่องราวดำมืดแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไป วันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ